สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม ACECRAFT นะครับผมนี่ทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่นี่เกมอะไรเนี่ยทำไม มาเล่นเกมนี้ต้องบอกกันเลยนะครับว่า ผมเนี่ยจากการที่เล่นเกมในช่องอย่างเป็นประจำนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยเราต้องหาเกมอื่นเล่นดีกว่าแล้วผมก็ไปเจอเกมนี้มาใน TikTok พอดีก็เลยน่าสนใจว่ะ แล้วประเด็นคือโหลดมาเล่นแล้วเอาเรื่องโคตรมันครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูระบบคร่าวๆของเกมนี้ก่อนเลยแล้วกันครับ ก็เกมนี้เนี่ยมันจะเป็นเกมแนวเขาเรียกว่าไงอะ roguelite ครับก็คือ จะให้เราเนี่ยบังคับเครื่องบินครับ แล้วก็ตะลุยไปตามด่านต่างๆนะครับ ผมตาม stage นะครับ มันก็จะมีหลายด่านครับให้เราได้เล่นผจญภัยกันไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็รวมไปถึงแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะมี mechanic ของมันครับ หรือว่าเขาเรียกว่าไงอะบอสเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการยิงกระสุนเนี่ยที่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสนุกเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเวลาเราเล่นเนี่ยมันจะสุ่ม skill นะครับมาให้เราเลือกเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ ผ่านด่านแล้วก็ในแต่ละ wave หรือว่าแต่ละเขาเรียกว่าไงแต่ละช่วงเนี่ยมันก็จะให้เราเนี่ยได้เลือก skill ครับแล้วก็ สู้กับพวกลูกน้องสู้กับพวกมอนต่างๆในด่านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ หาเกมใหม่ๆเล่นเนี่ยผมแนะนำเกมนี้นะครับบอกเลยว่าติดงอมแงมแน่นอนนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูระบบกันคร่าวๆก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบในเรื่องของการสุ่มนะครับ นักบินเราจะเรียก ตัวละครว่านักบินแล้วกันนะครับ ก็จะมีหลายอย่างเลย นะครับ มีทั้ง มี collab ด้วยนะครับ ผมตอนนี้ก็ ACECRAFT เนี่ยก็มีการ collab กับ Tom and Jerry เนาะแต่ว่าเราจะไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ ก็แวะมาดูกันได้นะครับผมนี่ ก็สามารถใช้เพชรในเกมนะครับ ในการสุ่มได้ครับผมนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น Wingman นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายระบบกันคร่าวๆก่อนว่าเราเนี่ยจะมีอะไรติดตัวบ้างครับในการเล่นอย่างอื่นเลยครับ เราจะมีนักบินที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ก็คือ Echo นะครับผมเป็นระดับ A เนาะ แล้วเราก็จะมี Wingman นะครับผม Wingman เนี่ยมันคือเหมือนกับว่าเป็นเรียกว่าไงเดี๋ยวเป็นอุปกรณ์อาวุธรองแล้วกันครับอาวุธรองในการที่เราเนี่ยจะเอาออกไปผจญภัยด้วย ซึ่งเราเนี่ยก็จะต้องไปสุ่มโดยการใช้เพชรเนี่ยแหละครับไปสุ่ม Wingman หรือว่าใช้ทรัพยากรที่เกมเนี่ยแจกฟรีมาให้นะครับทำการสุ่มในตู้ครับผมแล้วเราก็จะได้มาเนาะตรงนี้ครับนี่ มันก็จะมีหลายอย่างเลยครับ เราสามารถมาดูตัวอย่างได้จากตรงนี้นะครับ rate drop ต่างๆครับมีอุปกรณ์ครับมากมายเลยนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงนักบินตอนนี้เนี่ยก็มีหลากหลายตัวครับ เราต้องสุ่มมาเล่นนะครับผม เนี่ยครับแต่ว่าเราจะมีตัวเริ่มต้นก็คือเป็นน้อง Echo นั่นเองนะครับผม ต่อมาครับก็จะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์เนี่ยมันจะ มีหลายชิ้นเลยครับหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกุญแจครับมีเสื้อกางเกงรองเท้าถุงมือต่างๆครับ แล้วก็การอัปเกรดเนี่ยครับ เขาเนี่ยจะให้อาวุธมาครับหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาให้เรา ซึ่งเราเนี่ยจะสามารถหลอมรวมได้นะครับ การหลอมรวมเนี่ยมันคือการเอาอุปกรณ์ที่ซ้ำกันเนี่ยมาตีบวกเพื่อเลื่อนขั้นนะครับ จากเดิมเนี่ยสมมุติว่าขั้นที่กากที่สุดนะครับ ก็คือขั้นนี้ครับก็คือขั้นแรกเลย เราจะต้องหา ชิ้นส่วนที่เหมือนกันนะครับเพื่อที่จะเลื่อนขั้นจากสีดำสีเทานะครับไปเป็นสีเขียว แล้วก็เลื่อนจากสีเขียวไปเป็นสีน้ำเงินอย่างเงี้ยครับเลื่อนจากสีน้ำเงินไปเป็นสีม่วงอะไรประมาณนี้ครับเราก็จะต้องทำการฟาร์มอุปกรณ์เหล่านี้นะครับในการเล่นแต่ละด่านแต่ละคอนเทนต์นะครับเพื่อที่จะมาอัปเกรดให้ตัวเองเนี่ย เพิ่มพลังแล้วก็เก่งขึ้นนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ชอบสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบว่าอุ้ยผมอยากเก็บเป็น perfectionist อะผมอยากเก็บดาวอยากเก็บทุกอย่างในเกมนี้ให้ครบนะครับมันมี category อะไรบ้างนะครับผมก็นี่ครับผมระบบสำรับนะครับอันนี้จะเป็นสำหรับคนที่ชอบสะสมไอเทมในเกมหรือว่า mission ในเกมอย่างยิ่งนะครับผมนี่ครับมันก็จะมีให้เราสะสมนะครับตั้งแต่ Wingman นะครับผมนี่ครับอันไหนที่เรามีแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสีเนาะแต่ว่าถ้าเรายังไม่มีมันก็จะเป็นสีเทานะครับผมนี่ครับสะสมนักบินครับ นักบินเนี่ยมันจะมีในเรื่องของ combo ด้วยนะครับถ้าเป็นนักบินที่มันมีความสัมพันธ์กันเนี่ยเราก็จะได้ในเรื่องของ combo เวลาเราไปเล่นนะครับผมแต่ว่ามันเป็นรายละเอียดยิบย่อยเนาะเดี๋ยวไว้เราค่อยมาพูดถึงทีหลังละกันนะครับนี่ครับก็จะมีเรื่องราวครับ story มี monster ครับผมเราไปเจอเล่นแต่ละด่านเนี่ยเราเจอตัวอะไรบ้างครับเราก็จะต้องมาสะสมครับผมนี่สะสมสะสมแล้วก็รวมไปถึงถ้าเราเจอบอสเนี่ยครับเวลาเราเล่นนะครับแล้วถ้าเราไม่โดนโจมตีเลยแม้แต่ครั้งเดียวในตานั้นๆเนี่ย เราจะสามารถเก็บอวตารจากบอสได้ด้วยนะครับนี่ครับผมเห็นไหมเคลียร์ 2.5 ครับโดยรับการโจมตี0ครั้งก็คือไม่โดนการโจมตีเลยแล้วเราก็จะได้ในเรื่องของอวตารมาใช้นะครับผมซึ่งใครที่ชอบความท้าทายเนี่ยเอาจริงเกมนี้คือแบบตอบโจทย์มากครับเพราะว่ามันโคตรยากครับแล้วก็โคตรสนุกครับ ลองดูครับผมนี่ครับมีการผจญภัยครับต่างๆมากมายครับเก็บสแตมป์ด้วยครับเก็บเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นความคืบหน้าเป็นเบาะแสนะครับเป็นไอเทมในเกมนะครับถ้าเราเก็บครบเนี่ยเราก็จะได้เรื่องของเพชรแล้วก็ ของต่างๆมากมายครับผมนี่แต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมี mission ในการใช้อีกนะครับอย่างเช่นบางด่านเนี่ยมันจะให้เราใช้ Wingman ตามที่มันกำหนดหรือว่า ใช้นักบินตามที่มันกำหนดนะครับมันจะมีรายละเอียดบอกยิบย่อยเยอะมากเลยครับสำหรับใครที่อยากสะสมเนี่ยได้นะครับผมอ่ะ นี่ก็จะเป็นระบบคร่าวๆจริงๆเกมนี้เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับแต่ว่าน่าจะต้องเล่นไปจนถึงระดับหนึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องจบ1จบ stage ที่1หรือว่าจบ stage ที่2นะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับก็เล่นกันไปเรื่อยๆครับ นี่ครับมันก็จะมีให้เรานะครับชวนเพื่อนมาเล่นถ้าเพื่อนเราเนี่ยถึงด่านที่ เราเนี่ยอยากจะช่วยเพื่อนหรือว่าเพื่อนเนี่ยมาไกลแล้วแต่ว่าเพื่อนติดเนี่ยผมว่าน่าจะช่วยเพื่อนเล่นได้นะครับผมเนี่ยครับเราก็ทำการเชิญตอนนี้เนี่ยอย่างอันนี้นะครับตอนนี้เพื่อนเราเนี่ยอยู่ที่ด่าน 1-6 นะครับเราก็สามารถ ไปเล่นกับเพื่อนได้แต่ว่าถ้าเพื่อนยังไม่เปิดระบบนี้เนี่ยเราก็จะเล่นกับเพื่อนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรอเพื่อนเราเปิดระบบนี้ด้วยนะครับก็มาเล่นกับเพื่อนครับเล่นกันเป็นคู่เล่นกับเพื่อนเล่นกับแฟนได้หมดเลยครับผมนี่ครับก็มาตะลุยตามด่านต่างๆนะครับนี่มีหลายด่านเลยครับแล้วก็แนวกราฟิกเนี่ยหรือว่าภาพเนี่ยครับบอกเลยว่า มีความเป็นเอกลักษณ์มากครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยเห็นเกมที่เป็นภาพแนวนี้เท่าไหร่ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะอาจจะ ไม่รู้เหมือนกัน
ลูก
เรียกไม่ถูก แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ art มากครับเอาจริงๆผมชอบมากเลยอะ ก็มีระบบมากมายนะครับ โอเคเราเกริ่นกันมาขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปลองดูกันในเกมคร่าวๆกันหน่อยเลยนะครับผมไปแล้วผมพาไปดูในเกมดีกว่า อันนี้ครับผมตอนนี้เราก็ มาแล้วครับเข้ามาในด่านไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับ อย่างที่ผมบอกเลยว่ามันจะมี skill นะครับต่างๆเนี่ยให้เราได้เลือกใช้นะครับ ไม่ซ้ำกันเลย เราชอบอันไหนนะครับ หรือมองว่าเอ้ยผมอยากลองสายนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเลือกสายสุดครับไปเลยครับผม นี่ครับมันก็จะมีระบบเนื้อเรื่องครับ ถ้าใครชอบเนื้อเรื่องก็ลองหยุดอ่านได้นะครับ แต่ว่าผมอาจจะไม่ค่อยได้เน้นมาก นะครับ ก็ไปเลยครับนี่ครับ ด่านหลังๆเนี่ยจะยากมากๆนะครับ บอกเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาจรวดแล้วกันอ่ะเป็น trick เล็กๆนะครับ เพราะว่าจรวดเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเล็งเองเนาะมัน auto เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเลือกจรวดมานะครับ ง่ายสุด นี่ครับ ทุกครั้งเนี่ยที่เราผ่าน wave หรือว่าผ่านแต่ละรอบเนี่ยครับเลเวลข้างบนเราเนี่ยจะขึ้น นะครับ สังเกตได้เลยว่าข้างบนเนี่ยครับมันจะมีในเรื่องของเลเวลนะครับ ทุกครั้งที่เราผ่าน 1 รอบหรือว่า1 wave เนี่ยเลเวลเราก็จะ up ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมโอ้โหโคตรยากครับจังหวะนี้โคตรยากครับผมโอ้โหหลบไม่ได้ครับ เอาว่ะ มาดิครับ ครับผมอันนี้ผมก็เล่นเป็นชาลีนะครับชาลี ถ้าใครที่ยังไม่ได้สุ่มเนี่ยครับก็อาจจะยังไม่มีตัวนี้แต่ว่าผมเนี่ยสุ่มมาแล้วก็เล่นมาได้สักพักแล้วมันก็เลยมีน้องชาลีนะครับผมมา ลองดูครับ ปึ๊บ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  นี่ครับผมเราก็มันจะมีระบบในเกมเนี่ยที่ผมอาจจะต้องอธิบายอีกรอบหนึ่งก็คือ กระสุนนะครับของศัตรูเนี่ยมันจะมี2ประเภทก็คือเป็นกระสุนธรรมดากับกระสุนที่เป็นสีชมพูครับกระสุนที่เป็นสีชมพูเนี่ยเราสามารถ ดูดเข้ามาได้นะครับนี่ครับผมนี่ผมดูดเลยปื๊บปื๊บเห็นไหมครับ พอเราดูดมาปุ๊บเนี่ยการโจมตีของเราเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีแบบพิเศษนะครับนี่เป็นการโจมตีแบบพิเศษครับเราก็แค่ปล่อยจอครับผมปล่อยจอแล้วไม่ทำการดูดกระสุนเข้ามานะครับนี่ครับ เนี่ย level up ครับเลือก skill ปุ๊บเห็นไหมแล้วเราก็ดูดเข้ามาครับ เราสังเกตได้จาก ศัตรูนะครับเวลาปล่อยกระสุนมาเนี่ยมันจะเป็นสีชมพูชัดเจนนะครับแต่ว่าถ้าไม่ใช่เนี่ยห้ามเก็บนะครับเพราะว่าเราจะโดนโจมตีนะครับผมเลือดเราจะลดนะครับเราดูดได้แค่สีชมพูนะครับผมนี่ครับ มาแล้วครับเจอบอสแล้วครับตัวแรกเอาวะ mini boss ครับผม mini boss ครับ บางด่านเนี่ยมันจะมีบอส1ตัวบางด่านก็จะมีบอส2ตัวนะครับผมโอ้โหโคตรยากครับดูโอ้โห เอาวะ ใครไหวไปก่อนเลยครับผมโอ้โห จะตายแล้วครับจังหวะนี้ เอาเรื่องครับเรามีในเรื่องของ ultimate ด้วยครับกดเลยครับ โอ้โหมา น้องหมา ช่วยกัน เรียบร้อยครับผม ทุกครั้งนะครับที่เรากด ultimate เนี่ยเราก็จะสามารถลบล้างกระสุนของศัตรูได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้ามีโอกาสก็กดได้นะครับผมจะได้แบบไม่โดนกระสุนเยอะครับ แต่ตอนนี้ผมใกล้จะปิวแล้วครับผมใกล้จะปิวแล้วครับคือบอสมันเก่งมากครับด่านหลังๆ หลบแทบไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห เถื่อนเกินมาแล้วเฮ้ย โอ้โหดู ตาลายครับผมบอกเลยว่าตาลายแน่นอนครับถ้าใครที่แบบว่าไม่ชอบแนวนี้หรือว่าไม่เคยเล่นแนวนี้มาก่อนนะครับมีตาลายกันบ้างครับ โอ้โหเอาว่ะเป็นการฝึก reflex ไปในตัวครับหลบกระสุนโอ้โห เลือดแค่นี้ครับผมบอกแล้วโดดอีกทีนึง ตายแน่นอนครับผมบินแน่นอน เอาว่ะเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยโอ้โห มันบินกลับมาครับท่านผู้ชมลืม ครับลืม ถ้าใครที่เล่นบ่อยๆนะครับก็จะจำ mechanic ของบอสได้แต่ว่าผมเนี่ยลืมครับผมเมื่อกี้คือลืมจริงๆครับนี่ครับพอเราจบ wave บอสนะครับ mini boss มันก็สุ่มวงล้อ skill ให้เราครับผมก็ได้ skill มาฟรีๆครับแล้วก็เล่นต่อไปเรื่อยครับผม นี่ครับ มาครับผมตอนนี้เราก็เจอบอสแล้วนะครับ wave สุดท้ายครับผม wave ที่15นะครับ มาลองดูครับว่าเราจะผ่านไปได้หรือเปล่าครับอันนี้น่าจะเป็นด่านที่ไกลที่สุดที่ผมเคยเล่นมาแล้วนะครับจังหวะนี้โอ้โห อะไรอะโคตรเถื่อนครับโคตรเถื่อนนี่ครับกดตีเลยครับ นี่โอ้โหวีรอครับ โอ้ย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  กระสุนมันไวมากครับท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันตีจากข้างหลังโอ้โห ยังไงอะ อุ้ย เอาว่ะครับท่านผู้ชม โคตรเอาครับ มันเถื่อนนะครับมันเถื่อนมันเถื่อนบอสมันเถื่อนจัดครับโอ้โหดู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  โอ้โห แล้วเลือดอย่างเยอะครับ ไหวไหมเนี่ยผมเนี่ย ประเด็นคือแบบว่าเราก็ฝืนเล่นด้วยไงพลังมันไม่พอด่านครับ <laughs> พลังไม่สมมาตรกับด่านครับ อุ้ยมันค่อยๆบินมาว่ะ ปึ๊บโอเค ครับพยายามจำ mechanic ให้ได้ครับส่วนมากเนี่ยบอสนะครับมันจะมีการโจมตีอยู่ประมาณ3แบบนะครับประมาณ3แบบ3ท่าถ้าเราจำได้หมดเนี่ยครับผมมองว่าน่าจะหลบได้ชิวๆเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ บอสใกล้ตายแล้วครับผมจังหวะนี้มาครับ2หลอดสุดท้ายครับท่านผู้ชม มาครับ เอาว่ะขออนุญาตหลบครับขออนุญาตหลบ มาดิมาดิมาดิ มามามาเอ้ยดีครับดีดีเป็นไง เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ เราชนะบอสไปได้แล้วครับในที่สุดก็จะมีในเรื่องโผล่ขึ้นมาครับเหมือนเดิม ถ้าชอบอ่านก็อ่านได้ครับแต่ว่าเราจะกดข้ามเลยแล้วกัน นี่ครับผมเราก็ได้นี่สแตมมาครับเป็นสแตมอะ กี่ดาวหู2ดาวครับแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่ายากจริงครับ level up เรียบร้อยครับผมนี่ ครับก็จะมีในเรื่อง story ครับก็มาดูกันได้นะครับผมดูย้อนหลังก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับ เอาว่ะ4 ครับ 8ครับผม มีปะโอ้โห เยอะจังอะ นี่ครับเราก็ได้รางวัลครับผมทุกครั้งที่เราผ่าน stage นะครับหรือว่าผ่านด่านเนี่ยเราก็จะได้รางวัลนะครับเล็กๆน้อยๆครับเป็นเงินบ้างเป็น ชิ้นส่วนในการอัปเกรดพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมอ่ะ สำหรับการแนะนำเกมคร่าวๆก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมสนุกมากๆนะครับผมตอนนี้ผมก็ยังติดงอมแงมเดี๋ยวคาดว่าก็น่าจะเล่นต่อไปเรื่อยๆครับ ก็ใครที่มีข้อสงสัยอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมจะพยายามตอบทุกเมนต์เลยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ